สวัสดีครับ วันนี้เป็นเช้าวันแรกที่ netherlands นะครับ ตื่นแต่เช้าเลยกะว่ามาถ่ายรูปกังหันนะครับ ตอนพระอาทิตย์ขึ้น ก็ได้ถ่ายสมใจครับ แต่ว่า ตอนนี้หนาวจนปากแข็งพูดไม่ออกแล้ว อุณหภูมิตอนนี้น่าจะไม่เกิน1องศานะครับ ตอนที่เดินออกมาใหม่ๆก็0องศานะครับ แต่ตอนนี้ก็มีแดดเอ้ยไม่ใช่พระอาทิตย์เริ่มจะขึ้นแล้วนะครับ คิดว่าประมาณ1องศานะครับ ก็ถ่ายรูปต่อดีกว่า
หนาวมากหนาวดูลมดิตัวจะปลิวอยู่แล้ว น้ำมูกน้ำตาไหล
พี่หนึ่งหนาวเปล่าครับ
หมดอารมณ์ทางเพศ
เดินมาชมกังหันตอนเช้า ตอนนี้แดดออกแล้วแต่อากาศก็ยังหนาวโคตรๆเลย
ปากคนไม่ได้แล้วมันแข็ง เฮ้ยมาดูกังหันกัน
ตอนนี้เรากำลัง หาที่ทานอาหารกัน ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง
กินข้าวแล้ว
กินเลยไหม
กินข้าวเที่ยงแล้ว
จะเอาลานกว้างๆของมดมะ
ไหนดูสิว่าวิวกินข้าวเที่ยงของพวกเราสวยกันแค่ไหน กิ้ว ตอนนี้ตากล้องของเรากำลังสั่งให้นายแบบ ไปนั่งอีกฝั่งหนึ่ง ตากล้องก็รออยู่ฝั่งนี้ ส่วนนายแบบก็เดินไปรออีกฝั่งหนึ่ง ได้ที่เรียบร้อยแล้วก็เริ่มทำการถ่าย วิวรอบๆสวยมาก
เที่ยวหมู่บ้านมาเก้นนะครับ เป็นเกาะกลางทะเล บ้านที่นี่ก็ยังใช้สี แบบอนุรักษ์นิยมนะครับ สีเขียว หลังคาสีส้มตัดกันสุดยอด 3 4
ตอนนี้เราอยู่ที่อัมสเตอร์ดัม ตอนนี้เวลาที่อัมสเตอร์ดัมเวลา สองทุ่ม 15 นาที ด้านหลังผมจะเป็น เซ็นทรัลสเตเดียม
Central Station
ที่อัมสเตอร์ดัมตอนกลางคืน ด้านหลังผมจะเป็นเซ็นทรัลสเตชัน ไม่ออก ไม่ได้
เค้กเอาใหม่
เดี๋ยวก่อน ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนของอัมสเตอร์ดัมเข้าสู่จัตุรัสใจกลางของอัมสเตอร์ดัมนะครับ และด้านหลังก็จะเป็น Red Light Street ที่เราจะพาไป ตามผมมาแล้วกัน หน้าผมก็จะเป็น Red Light Street ที่เราจะมา หากัน ไป ใจสั่น ตื่นเต้นนิดหน่อย
เป็นไงบ้างพี่เป็นไงบ้าง
ก็
มีอะไรในนั้นพี่ เป็นไงบ้างพี่
มันก็เหมือนกันทั่วโลกอะนะ
เป็นไงบ้างพี่ขอดูหน่อย
ยอดไหมพี่
2 นาทีเลยว่ะพี่เรียบร้อย
เหมือนกันทั่วโลก ไม่ทำให้เสียชื่อผู้ชายไทย
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
อยู่ไหนอ่ะพี่กรณ์
ที่ไหนครับ
อยู่ที่ไหน
ที่ชายใหญ่
พี่มาก่อนพี่มาก่อน 1 วัน
ที่มาก่อน2 วัน
เมืองไหนคะ
แกลนครับเมืองแกลน
เมืองแกรน
เมืองเก่ง
มีโบสถ์หลายโบสถ์ค่ะ
ตึกสวยๆทั้งนั้นเลย แล้วก็มันกว้างใหญ่มาก
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินข้ามสะพานเซนต์ไมเคิลนะครับเพื่อไป ดูจุดชมวิวอีกด้านหนึ่ง โบสถ์ด้านหลังเป็นโบสถ์เซนต์ไมเคิลนะครับ หลังคนถ่ายนะไม่ใช่หลัง
อ้าวเหรอเราก็
นางแบบ
ชี้ไปทางนู้น
ชี้อย่างดีเลย พี่เหน่งนี่ขอถ่ายรูปเดี่ยวตลอดนะคะทริปนี้ สงสัยกดดันมาจากทริปอื่นไม่ค่อยมีรูป <laughs>
<laughs> ไม่น้อยหรอก
ไม่น้อยหรอกนะ
ตัวเองอะก็ไม่น้อยหรอก
<laughs> นี่สภาพข้างทางนะคะ ก็เป็นร้านอาหารนั่งกินอาบแดดไปเรื่อยๆ เรามาดู หงส์กัน อันนี้เขาเรียกว่าสวนหงส์เยอะแยะเลย สวยนะคะ ไปดูหงส์ใกล้ๆกัน ตัวนี้ใหญ่ใช้ได้ ก็จะมีการ นั่งเรือนะคะ ชม เมืองชมสภาพสวนเห็นกันแบบ ใกล้ๆชัดๆ อันนี้ก่อนที่เราจะออกเรือนะจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ
เรามาล่องเรือที่เมือง หนาวมาก
หนาวมาก
ไปดูวิวกัน
กล้ามากกับมาล่องเรือท่ามกลางบรรยากาศโคตรหนาว พี่เดงหนาวไหมคะ
หนาวอะไรเมษาแล้วไม่หนาวแล้ว
ร้อนมากเลยเนี่ย แต่ก็ทำเป็นแกล้งหนาวไปอย่างนั้นแหละให้เข้ากับบรรยากาศ
โอ้ กล้านะ
ดีใจมากครับ แดดมันมาได้ไงก็ไม่รู้
อยู่เฉยๆก็มา
มันมาให้เราแท้
เป็นไงคะพี่เนง
ร้อนมากเลยอะแดดมาแล้วอะ
ร้อนมากเลยแดดมา อ้าวถึงแล้วพี่ก้อนหันมาหน่อย น้องเนตร
จบแล้วสวยสมคำล่ำลือเมืองมรดกโลกค่ะ
โอเค bye bye
บ๊ายบาย
รัสเซียประเทศอะไรครับ
เซลสแควร์ belgium
ประเทศอะไรอะไร
บรัสเซลสแควร์ ไม่ผิดอ่ะ ผมพูดผิด
อยู่ที่จัตุรัสเทียนอันหมด
ทางผ่าเมือง
นี่กำลัง ขับผ่าเมือง
ผมว่าคุณอ่านเริ่มตั้งแต่เป็น
ลิเวีย ผ่ากลางเมืองเลย
สวยมากเมืองนี้บอก
พี่หนึ่งเจาะไข่แดงฝรั่งเศสเรียบร้อย ตอนนี้ GPS กำลังนำเราไปที่ที่ 4 ทะเลสาบกลาง Black Forest ที่ที่ 4 ในที่สุดทอมทอมก็พาเรามาหลง เหมือนเดิม ก็ ขอบคุณนะที่
เออโอเคอะ
พามาหลงแบบนี้สวยดี
ที่สวย
ก็
หิมะเยอะแยะเลย แต่ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ไม่ค่อยมีลมแต่ก็หนาวนะ